เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้ากางเกงของ 47 เปียกเนี่ย จะใช้เวลาแห้งกี่นาที
DC more verses, make a wish for a purpose, purpose to
สวัสดีครับผม Hitman Information Thailand นะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่าใน Hitman 2 เนี่ย ในด่านบัลดีฟเขาได้เพิ่มระบบใหม่เข้ามา นั่นคือระบบกางเกงเปียก ซึ่งถ้าเราไปเดินลุยน้ำเนี่ย แล้วกางเกงเปียก มันก็จะเปียก ใช่ มันเปียก ครับ ซึ่งคำถามก็คือถ้ามันเปียกเนี่ย มันใช้เวลากี่นาทีหรือกี่วินาทีในการที่จะแห้ง ไปดูกันเลย
วันที่ฉันรักเธอ วันที่ฉันพูดไป วันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะกี่ปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ใช้เวลาไปทั้งหมด 28 วินาทีจุด28 มิลลิวินาที ซึ่งก็ถือเป็นผ้าที่แห้งเร็วอยู่ แต่เกาะนี้มีความพิศวงอันนึงอยู่ เพราะว่านอกจากชุดนี้แล้ว เมื่อเอาชุดอื่นมาใส่ลงน้ำ ไม่มีชุดไหนเปียกน้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดสูทสีดำแห้งสนิท ไม่ว่าจะเป็นชุดสูทสีขาว แห้งสนิท ไม่ว่าจะเป็นชุดตัวตลก ไม่ว่าจะเป็นชุดนกฟลามิงโก ไม่ว่าจะเป็นชุดโจรสลัด ไม่ว่าจะเป็นชุดซานตาคลอส ไม่ว่าจะเป็นชุด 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 แห้งสนิท ชุด แห้งสนิท จะเป็นชุด แห้งสนิท จะเป็นชุด แห้งสนิท จะเป็นชุด หรือแม้กระทั่ง CJ
Oh shit. Here we go again. Doom, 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 doom. Move your body, doom, doom, move your body, doom, doom, move your body, doom, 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 yeah, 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 yeah.